หนุ่มๆเศร้าเลยนางเอกลูกรักช่องเจ็ด เปิดสถานะล่าสุดหัวใจมีคนจองแล้ว เป็นนางเอกลูกรักของช่องวิกหมอชิตอีกหนึ่งคนสำหรับทับทิม อัญญรินทร์ จิราธนันพัฒน์สาวสวยหน้าคม ตากลมโต เป็นขวัญใจของแฟนคลับทั้งประเทศทับทิมเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการถ่ายแบบถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ และการประกวด Cleo Star Popular Vote สองพันเจ็ด และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง อุทัยทิพย์ Freshie Idol สองพันแปด และหากใครได้ติดตาม Instagram ของสาวคนนี้อยู่นั้นจะเห็นว่าเธอไม่ค่อยลงภาพคู่กับหนุ่มๆเหมือนดาราคนอื่นๆ แต่ล่าสุดทับทิมอัญญรินทร์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ว่า ความรักตอนนี้แฮปปี้ดี ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาพูดคุยกันอยู่ แต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาไม่เชิงว่าเป็นคนในวงการบันเทิง ก็ไม่ใช่คนเบื้องหน้าที่รู้จัก เมื่อเราโตมาในมุมมองความรักก็เปลี่ยนไปแบบเดิม ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีกับสาวทับทิมด้วยนะคะ ชีวิตตอนนี้แฮปปี้สุดๆเลยแหละ